รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะลงให้นิดนึง
ลงก็ได้พี่
คือสับไปเต้นไปเนี่ย
เออสับไปเลยอ่ะโปเต้เลยโปเต้เออ
สวัสดีครับผม
ไลฟ์ให้อยู่
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม ไลฟ์ไม่ไลฟ์ครับเย็นๆเหมือนเดิม
เพลงได้ไหม
รอสักครู่นะครับ
โอเคอ่ะไปนี้ก็ได้
ได้ไหมครับได้ไหม
เอาไปนะ5 4 3 2 5พวกเขาวันนี้มาร่วมงานเซ็นทรัล77 ปีค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีนะเพราะว่าพอโตมากับห้างเซ็นทรัล เพราะเขาแบบว่าให้แรงบันดาลใจหลายอย่างเวลาเราเหนื่อยใช่ไหมเวลาเราร้อนที่สำคัญวิ่งเข้าห้างเซ็นทรัลก่อนเลย แล้วก็ มันมีอะไรให้เราแบบ เยียวยาจิตใจเราไม่ว่าจะเป็นอาหารของใช้หรือความหอมแล้วยิ่งโดยเฉพาะวันนี้ดอกไม้ ครบรอบ นะ เข้ามา หอมมาก เข้ามาแบบเพลียๆ ตื่นเลย
ได้ยินเสียงเพลงคือมีการเต้น
ได้ยินเสียงเพลงตอนแรกกะไม่เต้นพอเพลงเริ่มดังเท่านั้นแหละ
มันอยู่ในสายเลือด
มันอยู่ในสายเลือดมันมาเอง
เต้นตรงจังหวะเนาะเมื่อกี้
จังหวะเต้นตรงจังหวะอยู่แล้วจังหวะเรา
จังหวะเรา
จังหวะเรา
ใช่ว่ามีการเดินดูอะไรข้างบนเป็นไงบ้างคะ
ครับ ก็เขามีเวิร์กช็อปด้วยนะมีเวิร์กช็อปแล้วก็มีดอกไม้ให้เราจัดเอง มันน่ารักมาก คือผมว่าดอกไม้อะ ธรรมชาติเนี่ยมันจะฮิวใจเราต่อให้เราจะรู้สึกอะไรอยู่อะพอเราเห็นดอกไม้อยู่ธรรมชาติอะผมมันสดชื่น คือถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้ไปไหนช่วงนี้แวะมาที่ก็ได้เพราะว่าเขาครบรอบ77 ปี ดอกไม้กำลังสดเลยกำลังสวยงามมาถ่ายรูปก็แชร์กันได้
อาโปก็มา
ใช่เราโผล่มาแล้ว
มาอีกไหม
ไม่ติดใช่ไหมถ้าเกิดมาใช่ปะ เขาจัดโคนดอกไม้อยู่ใช่ปะแล้วก็ จับจังหวะอยู่ในใจใส่หูฟังก็ได้นะเดินมาเต้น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 เราจะได้รู้สึกเหมือนเราอยู่ในงานเดียวกัน
งานมีวันไหนอะไรยังไงให้เขาบอกนิดนึง
งานมีวันนี้ 24 ถึง 28 ตุลาคมปี 2567ครบรอบ 77 ปี จำแม่นจำมา จำมา
อาโปค่ะขออนุญาตถามเรื่องคนนี้ไปเห็นคนแอบอ้าง
จริงๆมีมาตลอดเลยนะ
แต่อันนี้ก็เป็นแบบว่าเป็นผู้ช่วยเรา
อ๋อ เรา ผู้ช่วยเราโอ้ยมาช่วยเราเยอะเลยเราแบบเราดูแลตัวเองได้อะ เราก็แบบเดินเดินมายัง ถ้าช่วยอย่างเดียวคือช่วยประคองให้ไม่ล้ม แต่ว่าชื่อ IG อาจจะต้อง ดูวัยรุ่นหน่อย ชื่อถ้าเกิดตามไปดูชื่ออะไรสักอย่างคือโหย ดูเขาเขียนว่า young personal
เรามีโอกาสได้เจอแบบว่าเข้าไปสืบสอบไหมว่ามีตัวตนจริงๆนะ
อุ้ยเรามีทีมงานอยู่ทีมงานเตรียมข่าวเขาสืบเก่ง
แต่เขามีตัวตนไหม
อะไรนะ
เขามีตัวตนไหม
นั่นน่ะสิหรือว่าเป็น AI ไม่รู้
จริงๆเราโดนที่เราบอกว่าเราโดนบ่อยเนี่ยเรามีวิธีการป้องกันยังไงบ้างเพราะว่าเราก็ไม่ได้ครั้งแรก
เรามีวิธีการป้องกันไงส่งให้ทีม ให้ทีมเขาไปดูเอา เราทำอะไรได้เราทำอะไรเป็น
แต่ว่ายังไม่มีถึงขั้นประชิดตัวเราใช่ไหม
โอ้ยไม่ได้ดิเราเรียนบู๊มาทั้งชีวิตอ่ะเรา นะ หรือไม่เราเต้นหลบได้เราเต้นหลบครับ
จริงๆเราอยากจะฝากบอกอะไรไหมกับคนแอบอ้างเรา
ไม่หรอกเขามีความสุขแล้วแหละ ความสุขเขาอาจจะน้อยนิดมากแต่ไม่เป็นไรเราโอเค
ว่าอยากให้มีออกแอบแบบว่าออกมาเรื่อยๆแบบนี้หรอหรือยังไง
ไม่ ได้ออกมาเรื่อยๆแต่เราห้ามเขาไม่ได้ไง เราก็ให้ทีมจัดการไป ก็ไม่เป็นไร เราก็ ความสุขเขาน้อยนิดไม่เป็นไรมาที่เซ็นทรัลชิดลมได้ความสุขก็จะเพิ่มขึ้นมาดูดอกไม้หน่อย
ดูเหมือนเราไม่เครียดเลย
อะไรนะ
ดูเหมือนเราไม่เครียดไม่มี
โอ้ยอย่าไปเครียดอย่าไปเครียดเลย เครียดพวกฟังเพลงเสร็จครับเดินเดินเต้น ถ้าคนถามว่าเราเป็นอะไร จังหวะมันหยุ่นใจเนาะ เดินเดินเดินมา แล้วใครเครียด
ก็คือปล่อยไป
ปล่อยไป Let it go อ่ะ Let it go
เรื่องดีๆบ้าง ปีใหม่ของเบียร์ทาว
ครับ
มันสนุกสนานม่วนจอยยังไงบ้าง
มันสนุกสนานเพราะว่าเราจะมากันในธีมร็อก ไม่ว่าร็อกของชาติไหนก็ตาม เราจะมาร็อกกันข้ามปี มันเหมือนแบบโอ้ยปีนี้มันเหน็ดเหนื่อยใช่ป่ะใครเหน็ดเหนื่อยมาปลดปล่อยกันในงานข้ามปีเฮ้ยเหนื่อยแล้วเรามาร็อกกันเถอะร็อกเสร็จแล้วเห็นไหม อะดรีนาลีนมันหลั่งเสร็จเพอสดชื่น
แสดงว่าเราต้องแบบล็อกลุกเราต้องล็อกใช่ไหม
ร็อก ร็อก
อ๋อล็อก
ร็อกร็อกร็อก
เพลงเพิงอะไรอย่างเงี้ยของเรา มันต้องแบบโยกหัวนู่นนี่นั่นนะ
ร็อกไงร็อกแต่คิดไม่ออกเลยว่าเพลงอะไร
เราก็มีการเตรียมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ ใช่
เราได้คิดแผนยังไงไหมว่าจะแบบล็อกประมาณไหนเพราะเราก็สายล็อก
เราใส่ร็อกอยู่แล้ว เรา ลืมเลยจะเล่นมุกเลยลืมไปเลยเนี่ย
เงียบที่เงียบด้วย
ร็อกร็อกร็อกเราก็พยายามร็อกให้ได้มากที่สุด เฮ้ยจริงๆคือไม่ใช่โปจริงๆเขามีแบบมีหลายวงแล้วก็มีนักแสดงคนอื่นมาร่วมร็อกไปด้วยกัน เพราะคิดว่าในทุกๆปีอ่ะการที่เราได้มา enjoy ร่วมกัน ในวันข้ามปีอ่ะเราจะได้จดจำได้ว่าเฮ้ยปีที่ผ่านมาเราอยู่ใครมาบ้างใครทำให้เรามีความสุขบ้างเราอยู่ใครได้เติมเต็มพลังให้เราแล้วพอเราข้ามปีไปโอเคนี่เป็นการเริ่มปีพร้อมกันเรามีความสุขไปด้วยกัน
แต่ว่าแขกรับเชิญก็ว้าว
ว้าว
รู้ยังเรารู้ยังบอกได้ไหม
เฮ้ย
spoil นิดนึง
อโปไง
เขาเปิดเราไหม เอาไปอยู่แล้ว
อโปอโป
ใครอีกใครอีก
อาโปแล้วก็ ไบเบิล
ไบเบอร์
พี่ไม้ ใครอ่ะ พี่เจต
เจเพื่อนนั้นตีกลองนะ
มีร่างกระซิบ
อ๋อ
ตีกลองล่าสุดในคอนเสิร์ต4 Minutes
เออ เราอย่ายอมนะ
ยอมมาเถอะ ยอมมาเถอะ
เออ
เขาเท่กว่าเรามากเราแค่ดูดิเรากระโดดดองๆเนี่ย
แต่ว่าปีนี้มันแบบแนวร็อก
ทีนี้มันเราร็อกเลย
แต่เห็นว่ามันมีแคนมีอะไรเงี้ยมันต้องแบบว่า
แคนก็ร็อกได้
แต่ว่ามันต้องมีพิเศษ
แคนก็ร็อกได้
เราเห็นอาโปเต้นไหม
เอา
เต้นแบบร็อก
ได้แบบร็อกร็อก ร็อก ร็อก
อยากให้แบบว่า
เห็นทุกอย่างเลยอะไรก็ตามที่มันทุกคนมีความสุขเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีความสุขโปพร้อมทำให้เสมอ
มีการเปิดขายบัตรอะไรมีอะไรใช่ไหม
ใช่มีเปิดแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครที่มางานเขาดาวเรา ในหลายๆครั้งเนี่ยแล้วเราก็จะมีชื่อ อยู่แบบว่าโอเคมันจะเป็นของคนนั้นเลยแล้วเขาก็จะได้สิทธิพิเศษต่างๆก็ลองติดตามมาดูแล้วเราก็จะได้ไป enjoy ไปร่วมกัน ลากเพื่อนมาชวนเพื่อนมายังไม่ได้ไปไหนมาแวะมาก่อน Be On Cloud Countdown Party
จะเห็นอาโปลุคไหนก็ต้องติดตามการใส่วิกอะไรใดๆ
ติดตามกัน <laughs> ใส่วงใส่วิกเลย
อ่ะปีใหม่ปีหน้า เราจะได้เห็นผลงานอะไรใหม่ๆของเราบ้าง
ปีหน้าได้เห็นผลงาน หนังที่ไว้หนวด
อ๋อ เออ
หนังที่ไว้หนวดแล้วก็ ตกรถเข็นนะฮะ นั่นแหละลุคนั่นแหละ แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือ เป็นซีรีส์
อ่า
เรื่องชาย มาแน่นอน
แน่นอนปีหน้า
แล้วพล็อตนี่รู้สึกว่ามันจะเจ๋งมากแล้วอย่างนึงก็คือจะมีโปรเจกต์กับแบรนด์ต่างๆรอติดตามนะจ๊ะ
ยังไปบินข้างนอกเมืองนอกอีกไหม
บินเดี๋ยวเดือนหน้าไป
ไปอีกแล้ว
อีกแล้ว
มีเวลาซ้อมคอนเสิร์ตแล้วเนาะ
นี่
ล็อก
ซ้อมไปไหนก็ได้ซ้อมบนเครื่องก็ได้นอนซ้อม
อย่างว่าซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยคือถ่ายทำถึงไหนอะไรยังไงบ้างปีหน้าได้ดู
หนังไทยเสร็จไปแล้ว ก็รอทำซับใดๆกันอยู่ แล้วติดตามได้กลางปี แล้วก็ซีรีส์กำลังจะเริ่มถ่ายปีหน้าได้ดูแน่นอน เร็วๆนี้แล้วก็มีโปรเจกต์อีก 2-3 อันแล้วก็กับแบรนด์ ต่าง Dior
นี่ฝากแฟนยังคะ
ใดๆ
ฝากแฟนยัง ยังได้อีกยังเหลืออะไรอีก
ยังได้เยอะเลยนะยังได้เยอะเลยนะติดต่อไปได้
ขออนุญาตอัปเดตอาการที่มานี่ดีขึ้นแล้ว
พี่ไม้เหรอเขาก็คือด้วยอายุมันเยอะไงมันก็ใช้เวลานานหน่อย
อายุใครอายุพี่มาย
อายุพี่ไม้ อายุ บอกอายุคนถามก็ไม่กล้าพูดเลยสิ พูดมาแล้วขอโทษขอโทษ
เอาโม
โอเค
ทวิตเตอร์นะ
โอเคเดี๋ยวโทษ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 เดี๋ยว พี่ไม้แต่ว่าเขาดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันเพราะพอเขาผ่าตัดมาทุกวันตอนแรกเขาเดินไม่คล่องแต่เราก็ สังเกตเห็นแต่ก็ไม่รู้ว่าโอ้ยจริงๆเขาเจ็บหนักขนาดนั้น ตอนนี้เขาคงวิ่งกันแล้วล่ะคงซ้อมตีลังกาทุกวันอ่ะ
แต่ว่าปีใหม่ได้เห็นพี่มายแบบ
พี่หมายเห็นพี่ไม้แน่นอนนั่งรถเข็นเล่นกีตาร์
ขอดีขึ้นแล้ว
อ๋อแซวแซวแซวล้อเล่นแล้ว
ได้เห็นพี่มายวิ่งไหมวิ่งแบบกระโดดชวนกันวิ่งชวนกันกระโดด
กระเพก ทุกคน เนี่ยทุกคน
ก็คือตอนนี้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ดีขึ้นเรื่อยๆตามการรักษา เดี๋ยวเขาจะมาพบปะทุกคนเช่นเดียวกัน
นอกจากการแสดงก็มีซีรีส์อะไรใดๆแล้วก็มีการบินไปต่างประเทศ
บินไปต่างประเทศ
ปีหน้าเจอกันแบบ
เจอกันแบบฉ่ำๆวันนี้ก็ฉ่ำๆเดินมาพร้อมดอกไม้เลย
สุดท้ายแล้วเต้นโชว์นิดนึงเต้นสวิงเมื่อกี้นี้เอา
เล่นโชว์นิดนึงเหรอ เฮ้ยจริงๆจริงๆต้องบอกนะว่า โปชอบเพลงสวิงมากในทุกๆวันตอนกลับบ้านไปโปฟังแบบ เพลงพวกแบบสวิงแจ๊ส ซึ่งจังหวะมันอยู่ในใจโปแล้วมันจะมีแบบ rock step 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 ใช่ไหม rock step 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 ใช่ไหม rock step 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 แต่พอเพลงขึ้นเมื่อกี้ เพลงมาแป๊บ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 แล้วโปแบบ rock step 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 แล้วมันโปแบบคิดในใจช่างมันเถอะปั๊บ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 
อันนี้คือผิดที่ดนตรีหรือผิดที่
น่าจะผิดที่โปแหละไม่น่าจะดนตรีน่าจะเป็นจังหวะของโป
ก็สนุกสนานกัน
ใช่ก็ท่องอยู่ในใจ rock step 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 rock step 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 rock step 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 เพลงมาป้าป้าป้า rock step ช่างมันเถอะไปเลย
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผม
อินเสิร์ต
เอาโป เอาโปเอาโปก็ก่อน ลูกค้า พี่ปอก็นี้แหละ พี่ปอไม่รู้ค่ะ
ลืมแล้วลืมแล้ว
เอาเร็วแล้วขอโทษขอโทษขอโทษไอ้นึงเอาไอ้นิดนึง
ลืมแล้วลืมแล้ว
โอเค
แต่หน้าเด็ก
เอาตรงนี้ลงทวิตเตอร์นะ เดี๋ยวคนปีค่ะ
ตรงนี้ค่ะ ตรงกลาง เปลี่ยนท่า ใช้หลายกล้อง พี่โปกดอีกใช้หลายคน ท่านโปเปลี่ยนท่า
mini heart ไง mini heart แบบเล็กๆ
พี่โปอยากถ่ายด้วย
โอเคไหมคะ
โอเค วิดีโอพี่เมย์หนู
วิดีโอได้เลย
สวิงแล้วเลย
อ๋อเราอยากได้บ้างอ่ะ
โอเคนะคะ เดี๋ยวมี
เล่นเผื่อเราด้วย
อีก7 อันขออนุญาต
ขออนุญาต
เต้นเบื่อไปแล้ว
นะคะ
ค่ะ
ขอบคุณ
เขาก้าว
ขอบคุณ
นะคะ
เกิน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาอีกนิดนึงได้ไหม
ค่ะ
ร้องแบบไหนร้องเต้นแบบร็อก
rock step step อ๋อเต้นแบบร็อกเหรอ
พอแล้ว พี่เก็บไม้ได้เลยค่ะ
แล้วนี่ไงนี่ไง rock step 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 rock step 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 ไปเติมเพลงเอาแล้วกันนะ
พี่โบ พี่โบค่ะ
ครับ
เดี๋ยวถ่ายเจ็ดอีกเจ็ดสื่อเป็นเกี่ยวกับ
อืม อืม
ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ทำอะไร พวกโวพวก magazine
ทำไม
อยู่ตรงนี้เลยไม่ต้องย้ายไปไหนรอพี่เอาเก็บไมค์ไป touch up หน้านี้ก่อน
โอเคค่ะ
พี่มอสจ๋า
สวัสดีครับทุกคน
touch up หน้านี้นะคะขอ touch up
ขอบคุณนะคะ
พี่มามาตรงนี้ touch up แป๊บเดียวนะคะ
ได้